สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับช่องดอกเหมยอามิจังอีกแล้วนะคะ วันนี้มีของมารีวิวค่ะ จะเป็น เซตซูชิ ดี ไอ วาย นั่นเองนะคะ ทุกคนซื้อมาจาก เซเว่น อีเลฟเว่น เช่นเดิมเช่นเคยนะคะ ทุกคน ราคาก็ไม่แพงเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาลองทำกันเลยค่ะ ด้านหลังก็จะมีอุปกรณ์บอก แล้วก็จะมีวิธีเล่นบอกให้นะคะ เดี๋ยวเราไปแกะดูข้างในกันเลยค่ะว่ามีอะไร อุปกรณ์ก็จะมีให้ตามนี้เลยนะคะ ก็จะมีเหมือนแบบพวกขนม แล้วก็เป็นแป้นพิมพ์นะคะ แล้วก็จะมีกล่องของเขานะคะ เราก็ได้ทำการตัดออกมาแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ แกะออกมาข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็ต้องทำความสะอาดล้างมือก่อนนะ แต่ว่าเราทำแล้วนะ อารมณ์เหมือนดินน้ำมันเลยค่ะทุกคน นี่นะเหมือนดินน้ำมันเลย แล้วเขาก็จะให้เราเอาใส่ลงไปในแป้นพิมพ์แบบนี้นะคะ เพื่อให้มันออกมาเป็นรูปร่างแบบนี้นะคะ เดี๋ยวขอตัวไปทำทุกอย่างเสร็จก่อนนะคะโอเคนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็ทำการปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนอันนี้ก็จะมีหลายแบบเลย เราก็เอาไปแช่ช่องฟิตไว้สักห้าชั่วโมงนะคะ หรือบางคนไม่แช่ก็ได้นะ แต่ว่าอยากได้ความอร่อยเราก็ต้องแช่ตู้เย็นนะคะ นี่นะคะ เอิ่มที่ตู้เย็นแทบจะไม่มีที่ไว้แล้ว ก็อยู่นี่นะคะ รอเวลาห้าชั่วโมงค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ ครบห้าชั่วโมงแล้วนะคะ โอ้ my god โอเคค่ะคนดูสิหน้าตาน่ารักไหม ขนมของเราก็จะออกมาเป็นหน้าตาน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากกินหรือว่าอยากจะสั่งมาทานนะคะ ก็สามารถซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขาเลยนะคะ ทุกคน ราคาก็ไม่แพงนะคะ นี่นะคะน่ารักมากเลย คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องดอกเหมยอามิจังด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสนุกๆแบบนี้นะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ